ถ้าเราทำแท้ง เราทำอะไรฆ่าชีวิตถูกไหมการฆ่าชีวิตให้ตกล่วงเรียกว่าปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ ดังนั้นในการปาณาติบาตของเราหรือการฆ่าสัตว์ของเราเนี่ยอันนี้มันผิดแน่นอนก็ต้องรับผลของการกระทำ แต่การทำแท้งทำให้ มีเจ้ากรรมนายเวรมาขี่คอ เด็กตามมาส่งผล ชีวิตไม่เจริญรุ่งเรืองชีวิตล่มจมอันนี้ไม่มีเราล่มจมเพราะการกระทำของตัวเราเองไม่ใช่เพราะการทำแท้งเพราะนั้นการทำแท้งเมื่อทำจบไปแล้วก็จบไปไม่เกี่ยวข้องกับปัจจุบันวันหนึ่งผลของการกระทำกลับมาส่งผลก็รับผลไปแต่ไม่มีผลต่อความเจริญของการใช้ชีวิตไม่เกี่ยวข้องคนละเรื่องแยกออกจากกัน ส่วนตัวที่สองที่เราบอกว่า เวลาทำแท้งเนี่ย ถ้าเราไม่มีปัญญาในการเลี้ยงดูลูกแล้วปล่อยเขาเกิดมาแล้วเลี้ยงเขาด้วยความลำบาก เราบอกว่าน่าจะบาปกว่าการที่เราทำแท้งความเป็นจริงคือการเข้าใจผิด การทำลายชีวิตบาปกว่า อย่างน้อยเราไม่ได้ทำลายชีวิตเขาแม้จะเลี้ยงได้ไม่ดีแต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนตัวเองแม้เราจะเลี้ยงได้ไม่ดีดีของเราคือดีแบบไหนอ่ะ อย่างพวกเราเป็นลูกเนี่ยเป็นลูกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เราเนี่ยต้องการให้พ่อแม่ ให้เงินเราทุกบาททุกสตางค์ตามเราพอใจ พ่อแม่อยากได้สิ่งนี้เราก็จะเอาให้ได้ พ่อแม่ไม่มีให้เราก็เลยบอกว่าพ่อแม่เลี้ยงดูเราไม่ดี เพราะเราอะไรเราไม่พอใจที่เขาเลี้ยงดูเราไม่ได้ เราได้เงินมาโรงเรียนวันละหนึ่งร้อยบาทเพื่อนได้วันละสองร้อยบาทเราก็บอกไปขอพ่อบอกว่าอยากได้วันละสองร้อยแบบเพื่อนแต่พ่อแม่ไม่มีเงินให้เราก็โกรธพ่อแม่ ว่าทำไมถึงไม่มีเงินให้เราแล้วเราก็บอกว่าพ่อแม่เลี้ยงดูเราไม่ดีไม่ดีเหมือนกับที่เพื่อนเนี่ยได้เงินมากกว่าเรา สุดท้ายแล้วพ่อแม่เลี้ยงเราดีไหม บางทีพ่อแม่เลี้ยงเราดีแล้วแต่ดีได้เท่ากำลังความสามารถที่เขาจะเลี้ยงดูได้แต่แค่อะไรเราไม่พอใจของตัวเราเองอันนี้ใครเป็นคนรับผลน่ะก็ต้องเราเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้น ดังนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวถ้าเราจะทำแท้งเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองใหม่ว่าวันหนึ่งเราตัดสินใจจะรักษาลูกไว้แม้วันหนึ่งข้างหน้าจะเลี้ยงเขาไม่ดีแต่เราเลี้ยงดีที่สุดตามกำลังความสามารถของเรานั่นก็ขึ้นชื่อว่าการทำหน้าที่ของความเป็นแม่พ่อแล้ว ไม่ว่าใครจะมองว่าเขาทำไม่เห็นดีเลยเลี้ยงดูลูกไม่ดีเลยแม้แต่ตัวลูกเขาเองก็ตามจะพูดว่าไม่น่าให้เขาเกิดมาเลยเกิดมาแล้วเลี้ยงดูดีไม่ได้ เขาจะบ่นอะไรที่เป็นลูกนะลูกจะพูดอะไรปล่อยให้ลูกมันพูดไปแต่คนในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่หน้าที่พวกเราในความเป็นลูกก็ต้องเข้าใจในบริบทของความเป็นแม่พ่อว่าแม่พ่อเรามีเงินแค่นี้เขาดูแลเราไม่ใช่ไม่เต็มที่เขาดูแลเต็มที่แล้วแต่เต็มที่ภายใต้ข้อจำกัดว่าเขามีเงินเดือนแค่นี้ ไม่สามารถมีเงินเดือนไปได้มากกว่านี้แต่เขาก็เต็มที่ในความสามารถที่เขาหาเลี้ยงได้ เราจะเอาแต่ความพอใจของตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ได้ เราก็เต็มที่แล้วเหมือนกันในการที่จะเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่ต้องการให้ครอบครัวนั้นดีที่สุดแต่มันก็ได้แค่ครอบครัวแค่นี้นั่นเรียกว่าวิบากของกรรมเราเหมือนกันเพราะนั้นต่างคนต่างต้องยอมรับการเขาเรียกการกระทำของกันและกันและยอมรับความจริงให้ได้ แค่นั้นเลย เป็นบาปไหมเป็นบาปนะยังไงก็เป็นบาปอยู่ดีการฆ่า